สวัสดีครับ พี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องศักดา channel นะครับ วันนี้เราเดินทางนะครับ จะไปที่ หาดนางลำนะครับ ก็หลังจากที่เรา ร่วมยินดีนะครับ กับบัณฑิตใหม่ที่รับ ปริญญานะครับ เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็มา พาเด็กๆพา ญาติที่เดินทางมาจากอุดรนะครับ ก็ มาร่วมแสดงความยินดีนะครับถือโอกาส จะไปเที่ยวทะเลนะครับ วันนี้เราเดินทาง มาถึงทางก่อนระยองนะครับ ก็วันนี้ผมก็มากับแม่บ้านสวัสดีครับแม่บ้านครับ สวัสดีเราจะไปไหนกันครับวันนี้ เราจะเดินทางไปที่ หาดนางลำเนาะ นะครับ ก็ ท่านที่กำลังเดินทางนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็กำลังตามมานะครับ เดินทางมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ อีกประมาณสัก20 โลนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ ที่หาดนางลำนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงทางหลวงหมายเลข7มอเตอร์เวย์นะครับ ที่จะ มุ่งหน้าไปสัตหีบนะครับ ตอนนี้ พี่น้องเราก็ เดินทางตามหลังมาอยู่นะครับ นะครับ พี่น้องนะครับญาติสนิทมิตรสหายที่ชมแล้วก็ถูกใจก็กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิป ช่องศักดา channel ด้วยนะครับเดี๋ยว ตอนนี้เราเดินทางนะครับ มาถึงแยกมาบตาพุดนะครับ
อีก 600 เมตร
เพื่อที่จะลง
ใช้ทางออกถนนหมายเลข 331 เข้าสู่อำเภอสัตหีบ
สัตหีบนะครับ ก็จะถึงหาดแล้วนะครับ แยกนะครับแยกตรงนี้ให้ ออกซ้าย อู่ตะเภาสัตหีบ
ใช้ทางออกถนนหมายเลข 331
นี่ครับ เป้าหมายอยู่ที่หาดนางรำนะครับ ริมทะเล เดี๋ยวเราก็จะไปจ่าย ค่าผ่านทางนะครับ เป็นมอเตอร์เวย์ จนถึงพัทยาเลยนะครับ มอเตอร์เวย์นะ ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อผู้ติดตามรับชมนะครับ ฝากในเด้อนะครับ ช่องศักดา channel นะครับ เบิ่งแล้วถึกใจก็กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่ จุด ที่ด่านนะครับ
ค่ะ
จ่าย เรามาถึงด่านนะครับจ่ายเงิน20 บาทนะครับ ที่ทางเข้าลงหาดนะครับ ต้องจ่ายตังค์
ค่ะเข้าใจ
นะครับก็ตามระเบียบนะครับซึ่งไม่รู้ว่า จะเป็นหน่วยงานไหนนะครับหรือหน่วยงานของเรือก็ไม่รู้นะครับ
เหรอ
แต่เราก็ จ่ายเหมือนเดิมนะครับ เดินทางต่อครับมุ่งหน้าลงหาดแล้ว ตอนนี้เราเดินทางมาถึงหาดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะวนหาที่จอด ถึงแล้วหาดนางลำปะสาวๆไปเลือกดูที่นั่งเลยปะ ไปลูกปะไปดูว่าจะนั่งตรงไหนใกล้ๆที่เด็กเล่นน้ำได้ มาข้ามถนน จับพ่อย่าด้วย เอาไปปูเสือก่อน เอานั่งตรงนี้ เลือกเอาจะนั่งตรงไหนเลือกที่ตรงนี้ก็ได้ลาน
เป็นทุนนี่ตรงนี้
เนี่ยปูเลยตรงกลางเนี่ย ปูเลย มาแล้วไปพุ่นแดดมันติซ่อง ลงไปหาแดดมันติซ่องเอานี่ละห่ม นี่ละเอาแถวนี้ละเอาปูเลยที่เราอุ้มอยู่เห็นยัง ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับที่หาด นางลำนะครับ ชลบุรีนะครับตรงนี้เห็นไหมครับหาดตรงนี้สวยนะครับ พอมาถึงเด็กๆก็เล่นน้ำเลย เห็นไหม เป็นไงเด็กๆดีป่ะดีป่ะ <laughs> อ้าวฟองเบียร์ น้องอะไรน้องดอลล่า น้องล่า โอ้ bye bye หน่อยเร็ว
ดอลล่าบ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะบ๊ายบาย
bye bye <laughs> เก่งเก่ง มาแล้วเด็กๆนะครับเดินทางมาจากอุดร หาดนี้ก็จะเหมาะสำหรับเด็กนะครับเพราะว่าน้ำไม่ลึกนะครับ ตรงนี้น้ำตื้น นะครับซึ่งเป็น เรียกว่าหาด นางลำนะครับ นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบๆนะครับก็ สวยดีนะครับ ส่วนเด็กๆก็เล่นกัน วันนี้วันหยุดนะครับคนค่อนข้างจะเยอะนะครับตรง ร่มไม้ตรงนี้นะครับก็ เห็นไหมครับ หาดนี้ก็กว้างนะครับ กว้างพอสมควรนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเล่นเรือแคนู นะครับได้นะครับ เช่าเหมาลำ ผู้คนก็ตามมาเที่ยวนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผู้คนเยอะนะครับมาเที่ยวกัน ก็เรียกได้ว่า อบอุ่นนะครับเป็นหาดที่ดูครับบรรยากาศโดยรวม ได้เวลากินข้าวเอาน้องจุ้ยกินข้าวกินข้าวเนาะ พี่น้องมาจากอุดรนะครับเด็กๆมาหอดกันลงน้ำเลยเป็นว่า เด็กๆมาหอดเอ้าสวัสดีกล้องหน่อยแล้ว เดี๋ยวสิเห็นเจ้าของเดี๋ยวบัดนี้
ข้าวคำโตโต
พี่น้องมาจากอุดรครับพยาบาล กินส้มตำเด้อน้ำกันพี่น้องมา <laughs> น้องนุ้ยยายกินหมูเดียวกันอยู่บ่น้องนุ้ยนะ
เนี่ย หมูเดียวกัน น้องเบียร์
ทางบุญ นี่คุณย่าครับคุณย่ามาจากอุดรเนาะมาเป็นกำลังใจให้ลูกหลาน มาแสดงความยินดีกำลังกินข้าวผัด เยี่ยวได้บ่ล่ะ หรือเตะเขาโกรด <laughs> นี่คุณพ่อครับพ่อจิตพ่อของบัณฑิตครับวันนี้มาพาลูกหลานมาเที่ยว มากินข้าวน้ำกันบัดนี้พี่น้องมาโอ้ยพุ่นนะเนื้อย่างหมูย่าง กุ้งนะครับยังเหลืออีกกระโปงหนึ่งพุ่น ส้มตำแบบเท่ๆนะเอากุ้ง เอาให้เต็มที่เด้อมื้อจักย่ำใดที่สิได้มาบัดอีกอ่ะ <laughs> วันนี้โอกาสดีๆเนาะกินข้าวน้ำกันมาเด็กๆกินข้าวกันลูกมาเดี๋ยวยังไปเล่นน้ำบ้านนี่
ให้พ่อใหญ่หยุดหลายๆมื้อเด้อมาให้เนี่ย นี่เราจะพาไปเล่นหลายมื้อ
มาฮอดกับโตนน้ำเลยเว้ย <laughs> แน่นอนว่า
เด็กหน่อยกับน้ำ
ว่าแม่นอัน ว่ามันนี่ปล่อยได้กี่ ทั้งกี่แหละ
กินข้าวก่อนจึงไป เล่นน้ำบ้านไปที่เล่นก็เล่นผู้สินั่งก็นั่งไปเรื่อยๆจุ้ยก็พาลูกไปเล่นน้ำ <laughs> กินข้าวพี่น้องมาบ้าน หลังจากที่เรา นะครับออกจาก หาดนางรำนะครับก็มาแวะที่เขาชีจันทร์นะครับ ตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับของจังหวัดชล เห็นไหมครับว่าพระพุทธรูปที่ แกะสลักตัวนี้ยิงด้วยเลเซอร์นะครับ ตรงนี้ เราสามารถมากราบไหว้นะครับขอพรได้นะครับที่ เขาชีจันทร์แห่งนี้นะครับ ที่ เขาชีจันทร์นะครับ จุดคัดกรอง
ถ่ายกันได้เลยครับถ่ายดีๆไปเลยครับลงมาดูไม่สวยก็ไม่ต้องเอาไม่เป็นไรครับถ่ายดีๆไปเลยครับ
จะถ่ายไปถ่ายตรง
ไม่ก็เขาตามถ่ายให้ไงไปเอารูปพี่จิ๊บอ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม ตรง มันจะมีดอกไม้อยู่ตรงนั้นแน่นะ ไป เดี๋ยวพาไปถ่ายภาพ นี่ครับ เป็นชุดคุยใช่ไหมโอ้สวยไป อ๋อมันคลุมอยู่แค่นี้เหรอลูก เหรออ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอ โอ้ยคือเป็นตาไส้ยังดีแต่ว่ามึง <laughs> นี่คือภาพใกล้ๆนะครับ ที่เขาชีจันทร์แห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็มากราบไหว้ขอพรได้ นะครับ
เดี๋ยวยืนตรงนี้หน่อยลูก
วันนี้เราก็มาไหว้พระนะครับทำบุญ กราบขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขอให้ มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัย นะครับที่จุดธูปเทียนไหว้พระ แล้วก็ กราบขอพรนะครับ ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ ก็ประดิษฐานอยู่ที่เขาชีจันทร์นะครับ ซึ่ง การ ออกแบบก็คือใช้เลเซอร์นะครับ นี่ครับใช้แสงเลเซอร์ ในการ ทำนะครับ นี่ครับ ตรงจุดนี้นะครับ เรียกว่าจุด ที่ มองเห็นพระองค์ นะครับ ยังเห็นองค์พระ ได้สวยงามที่สุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ จุดนี้คือจุดที่ เป็นฐานตั้ง แท่นเลเซอร์นะครับ ที่ ประดิษฐานพระพุทธรูปที่อยู่บนหน้าผานี้นะครับ โดยใช้เลเซอร์นะครับ เลเซอร์เป็น วาดนะครับ วาดให้เป็นรูปพระพุทธรูปนี้นะครับ นะครับน่าทึ่งมากนะครับ สวยงามครับ ตอนนี้เราก็ได้เวลาแล้วนะครับ ที่จะเดินทางกลับสมุทรปราการนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูแล้วก็ เป็นกำลังใจด้วยการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ วันนี้นะครับศักดา channel นะครับขอกราบลานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ